สวัสดีค่ะ อ่ะ ตามคำขอนะคะ วันนี้มีคำขอมาจากใน TikTok นะคะว่า ขอสูตร Rainbow Shot แบบฉบับเด็กๆนะคะ ที่ไม่มีเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันดูเลยนะคะอ่ะลองดูนะคะอ่ะเดี๋ยว เกรนาดีนหมดพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูไปด้วยเลยนะคะว่าเราใช้เกรนาดีนยี่ห้ออะไรนะคะ พี่เบิ้มใช้เกรนาดีนยี่ห้อนี้นะคะ Jumbo A นะคะ แบบนี้นะคะ ขวดหนึ่งก็ไม่ได้แพงมากนะคะ เดี๋ยวจะเติมให้ดูเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครหาไม่ได้ ก็ใช้อุ้ยเกียวหวานนะคะ เหนื่อยเหนื่อยจุง โอ้ กว่าจะเปิดออกนะคะ เกียวมันหวานนะคะอ่ะพี่เบิ้มจะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็จะเทใส่ ขวดบีบไว้นะคะ เวลาเราทำงานก็จะได้ทำง่ายๆนะคะ นั่นไง ทะลักทลายออกมาเลยนะคะ อ่ะ เกรนาดีนนะคะ เดี๋ยวขอ เช็ดนิดนึงนะคะ เสียงเอ้ยเอ้ยจากข้างบ้านข้างบ้านเชียร์มวยอยู่นะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ เสียงข้างบ้านเขาเชียร์มวยกันอยู่นะคะ อ่า เราจะใช้แก้วแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าทรงเนี้ยมันหาไม่ได้จริงๆ เพราะว่าคนถามพี่เบิ้มเยอะมากๆเลยนะคะว่ากระบอกแบบนี้นะคะ หาซื้อจากที่ไหน คืออันเนี้ยมันแถมมาจากเครื่องปั่นมือถือนะคะ ถ้าไม่ซีเรียสก็ก็ใช้แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ แต่อันเนี้ยพอมันมองเห็นสี พอมันมองเห็นสีแล้วมันก็ทำงานง่ายนะคะอ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เกรนาดีนนะคะ พี่เบิ้มใช้ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะอ่ะสาดลงไปเลยนะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ ชั้นที่สองนะคะ เราก็จะใช้น้ำส้มนะคะ น้ำส้มพี่เบิ้มก็จะใช้ที่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ อู้เกินนะคะ มือลั่นไปนิดนึงนะคะ มือลั่นไปเยอะเลยนะคะวันนี้อ่ะแล้วก็ผสมน้ำจนได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ น้ำส้ม สามสิบ ผสมน้ำอีก เก้าสิบ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เราก็คนน้ำส้มตรงนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ สูตรเด็กเลยนะคะ อันนี้นะจ๊ะ อ่า พอเราได้น้ำส้มแล้วอ่า พักไว้ก่อนนะคะ เรามาผสมน้ำบลูฮาวายทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าของเด็กเนาะ ปกติของผู้ใหญ่ก็จะใช้เป็นบลูคูลาโซนะคะ อันนี้เราก็จะใช้เป็นบลูฮาวายนะคะบลูฮาวายจะใช้ที่ สิบมิลลิลิตร นะคะ สิบมิลลิลิตร อ่ะ สิบมิลลิลิตร แล้วเราก็จะผสมโซดาลงไปนี้นิดนึงนะคะ ผสมโซดาลงไปในนี้นะคะนิดนึงนะคะเพราะว่า น้ำมันจะได้ไม่ไม่ตกลงไปข้างล่างมากนะคะผสมโซดาอีกห้ามิลลิลิตรนะคะ บลูฮาวายสิบโซดาห้ารวมเป็นสิบห้านะคะแล้วก็คนตรงนี้ให้เข้ากันนะคะ อ่าคนตรงนี้ให้เข้ากันนิดนึงนะคะ อ่ะเราก็ผสมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเตรียมแก้วนะคะตรงนี้เนี่ยจะได้ประมาณเจ็ดช็อตนะคะ อ่า เรามา จัดแก้วกันเลยนะคะตรงนี้ก็จะได้ ประมาณเจ็ดช็อตนะคะ หนึ่ง สอง สามปึ๊บ อ่า โอเคเจ็ดช็อตนะคะ ช่างภาพกึ่งกลางไหมคะตรงนี้ได้อยู่ใช่ไหมคะโอเคนะคะ เราจะใส่น้ำแข็งในแก้วนะคะโอ้โหต้องคุยเสียงสู้กับเสียงเชียร์มวยนะคะมดขึ้นแขนแล้วนะคะ อ่ะ ใส่น้ำแข็งจนเต็มเต็มแก้วนะคะอันนี้นะคะใส่น้ำแข็งจนเต็มแก้วนะคะแล้วเราก็ เทน้ำส้มที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นะคะลงไปได้เลยนะคะตรงนี้เนี่ยเราก็จะเท โซดาเนี่ยแทนวอดก้านะคะหรือว่าแอลกอฮอล์นะคะโซดาประมาณ เจ็ดสิบมิลลิลิตรนะคะ เทลงไปเลยนะคะถ้าเป็นวอดก้าก็ เจ็ดสิบมิลลิลิตรเนาะอย่างที่เคยทำโชว์ไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะน่าจะเป็น อี พี ห้า หรือเปล่าถ้าจำไม่ได้นะคะแล้วก็อันนี้บลูฮาวายที่เราผสมไว้นะคะเท เทปุ๊บเทลงแก้วปุ๊บแล้วก็เทลงแก้วช็อตปั๊บเลยนะคะอ่ะ ห้า สี่ สาม สองปึ๊บไปค่ะ เราก็จะได้ Rainbow Shot ฉบับเด็กๆแล้วนะคะเด็กๆก็มีหัวใจนะคะคุณขา เด็กๆก็มีหัวใจนะคะอุ้ยตายแล้วรอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ย อ่ะ ได้แค่นี้นะคะ พังไปนิดนึงนะคะก็ถือว่า ไม่น่าเกลียดนะคะเด็กๆก็จะได้ประมาณนี้เนาะเพราะว่าพอไม่มีแอลกอฮอล์แยกชั้นแล้วอ่ะก็จะทำให้สีเพี้ยนนิดนึงนะคะ Rainbow เด็กก็จะออกมาประมาณนี้นะคะอ่ะ แป๊บนึงนะคะอ่ะใคร ใครอยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะอันนี้ก็ยังไม่กินนะคะต้องไปผสมแอลกอฮอล์นิดนึงนะคะถึงจะกินกันคล่องคอนะคะอ่ะขอบคุณทุกๆคนมากนะคะที่กดติดตามกด subscribe นะคะอยากได้เครื่องดื่มสูตรไหนก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะคะยินดีที่จะทำคลิปให้ถ้าเกิดว่าทำได้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ